สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสอง แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง วิ่งรูด ศูนย์ กับ เก้า นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เก้าสามศูนย์ สองเก้าสอง นะครับผม เก้าสาม เป็นล่างนะครับผม ชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์สอง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แอดมินก็เน้นให้นะครับผม สำหรับ ศูนย์สอง และก็ สองเก้าสอง เป็นชุด สาม ตัวบน แอดมินมี เก้าสอง นะครับผม ก็เด้งบนเด้งล่างนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบสี่ นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ สอง วิ่งรูด เก้า กับ ศูนย์ นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ สอง มี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สำหรับ เก้า นะครับผม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผม ศูนย์จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกกับศูนย์เก้านะครับผม แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับในตัวกันนะครับผม สองสาม เก้าสาม และก็ศูนย์เจ็ดนะครับผม สำหรับเบิ้ล สองสอง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ สำหรับชุดสามตัวนะครับผม สองเก้าห้า หนึ่งสองแปด ห้าศูนย์แปด สี่เก้าหก และก็สองเก้าศูนย์นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมเป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สองวิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับผม สำหรับสองนะครับผมเน้นอยู่ที่สอง หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็สอง แปดนะครับผม สำหรับเก้านะครับผม เก้า ห้า เก้า หก สำหรับเก้า สี่ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับศูนย์นะครับผมมีศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า และก็ศูนย์ แปดนะครับผม สำหรับในชุดการมีสอง สาม เก้า สาม แล้วก็ศูนย์ เจ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมสอง สอง เก้า เก้า สำหรับชุดสามตัวนะครับผม สอง เก้า ห้า ห้า ศูนย์ แปด แล้วก็สอง เก้า ศูนย์นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ